สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ เราจะมาสอนการแปะลิงก์นะคะ แปะลิงก์สินค้า Shopee Affiliate ลงในกลุ่มนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมีกลุ่มที่เราสามารถแปะลิงก์ได้นะคะ ก่อนจะแปะเราก็ต้องกดอ่านกฎของกลุ่มนั้นๆก่อนนะคะ สมมุติว่าเรามีกลุ่มที่เราจะแปะแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไป Shopee Affiliate นะคะ จากนั้นกดเข้าไปตรงฉัน จากนั้นเลื่อนไปกดเข้าโปรแกรม Shopee Affiliate นะคะ จากนั้นกดเข้าไปเลือกสินค้านะคะ เราอยากแปะสินค้าตัวไหนนะคะ เราสามารถแปะได้ ในที่นี้นะคะ เราจะแปะสินค้าแนวแฟชั่นนะคะ เป็นเสื้อยืดแขนสั้นนะคะ เรากดเข้าไป ในการแปะลิงก์นะคะ มันจะสามารถทำได้สองอย่างนะคะ คือเรามีสินค้าจริง กับเราไม่มีสินค้าจริงนะคะ หากว่าเรามีสินค้าจริงก็จะดีนะคะ โอกาสที่ลูกค้าจะคลิกลิงก์ไปซื้อสินค้าของเรามีเยอะนะคะ ใครที่มีรูปภาพสินค้าจริงนะคะ สามารถใช้รูปสินค้าจริงได้เลยนะคะ ในที่นี้คือเรายังไม่มีสินค้าจริงนะคะ เราต้องเข้าไปบันทึกเอารูปก่อนนะคะ ให้กดตรงเข้าไปตรงร้านค้าตรงนี้นะคะ ตรงสามเหลี่ยม กดเข้าไป จากนั้นให้กดไปที่รูปภาพ จากนั้นให้เรากดจำไปนะคะ เพื่อที่จะบันทึกนะคะ สามารถกดบันทึกได้เลย พอเรากดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เรากดย้อนออก จากนั้นเรากดเข้าไปที่ลูกศรเพื่อไปเอาลิงก์นะคะ ตรงนี้นะคะจะโชว์ขึ้นมาว่าเราจะได้ค่าคอมอยู่ที่ สิบแปด บาทนะคะ ค่าคอม เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เรากดเข้าไปคัดลอกลิงก์ได้เลย เราคัดลอกลิงก์สำเร็จแล้วนะคะ ให้เรากดออกได้เลย จากนั้นเราเข้าไปที่หน้า Facebook ของเรา หรือว่าในกลุ่มของเรานะคะ ให้เราเข้าไปที่หน้า Facebook ของเรา ตรงนี้จะเป็นเพจนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่กลุ่มของเรา ตรงนี้จะมีกลุ่มนะคะ เราได้กดเข้าร่วมกลุ่มไปแล้ว เป็นกลุ่มสาธารณะนะคะ ในที่นี้เราจะนำเสื้อยืดสินค้าแฟชั่นเมื่อกี้มาวางแปะไว้นะคะ เรากดเข้าไปเหมือนกับเราโพสต์เฟซปกติเลยนะคะ เรากดเข้าไปจากนั้นกดไปที่รูปภาพ เราไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ ที่เราจะแปะเมื่อกี้นะคะ จากนั้นเราก็ พิมพ์คำอธิบายเล็กน้อยนะคะ เสื้อ เสื้อยืด แขนสั้น เสื้อยืดแขนสั้น ผ้านิ่ม ใส่สบาย เสื้อยืดแขนสั้นผ้านิ่มใส่สบาย แค่นี้ก็ได้นะคะ เวลาใส่คำอธิบายนะคะ ขอเป็นแบบกระชับนะคะ บอกชื่อบอกชื่อผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ บอกชื่อผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ บอกคุณสมบัติประโยชน์ การใช้วิธีใช้นะคะ ขอแบบกระชับกระชับ จากนั้นเคาะ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วเรากดวางลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลย ก่อนจะวางเราสามารถพิมพ์ว่าพิกัดก็ได้นะคะ พิกัด พิกัดสินค้า จากนั้นกดวางลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้มาได้เลยนะคะ กดวาง แค่นี้นะคะ แค่นี้ก็คือเราวางลิงก์แล้วนะคะ จากนั้นเราสามารถกดโพสต์ได้เลยนะคะ โพสต์เหมือนเราโพสต์เฟซเราปกติเลยนะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลย แค่นี้ก็คือการแปะลิงก์แล้วนะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ อี พี นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ อี พี ต่อไปนะคะ จะมาสอนการหากลุ่มนะคะ กลุ่มสินค้าที่เราแปะลิงก์นะคะ ว่าเราสามารถค้นหากลุ่มสินค้าได้ยังไงนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ หรือใครที่มีคำแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ จะนำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปต่อไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you.